ดวงชะตาประจำวันเกิด โหราศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการพยากรณ์ น้อยคนนักที่จะทราบว่าวิชาความรู้นี้มิได้มีพื้นฐานมาจากความเชื่อ ความศรัทธา หรือญาณพิเศษแต่อย่างใด แต่ศาสตร์นี้มีพื้นฐานจากการสังเกตความเป็นไปของธรรมชาติ จดจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เมื่อปรากฏการณ์ธรรมชาติมีลักษณะที่เป็นไปในทำนองเดียวกัน บูรพาจารย์ทางโหราศาสตร์ได้บันทึกสิ่งเหล่านี้ไว้อย่างมีระบบ สำหรับวันเกิดทั้งเจ็ดวันนั้น อาจารย์ทางโหราศาสตร์ท่านได้วางหลักทำนายโดยผูกไว้เป็นโครงกลอนให้ท่องจำได้ง่าย เมื่อถอดความเป็นร้อยแก้วมีใจความสำคัญดังต่อไปนี้ หญิงชายผู้ใดเกิดในวันอาทิตย์นั้น ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระอิศวรผู้เป็นใหญ่ทรงสร้างขึ้นมาจากราชสิงห์หกตัว มีสีกายแดง มีวิมานสีแดง ทรงราชสีห์เป็นพาหะ คนเกิดวันอาทิตย์จึงมีลักษณะเป็นผู้นำ ใจใหญ่ ค่อนข้างใจร้อน ไม่พูดเพ้อเจ้อ แต่เมื่อพูดแล้วตรง มีนิสัยใจกว้าง รักเพื่อนฝูงและพวกพ้อง มีจิตใจรักและเชื่อคนง่าย จึงต้องเดือดร้อนเพราะผู้อื่นหลายครั้ง เป็นคนทำคุณกับใครไม่ขึ้น ชะตาชีวิตเมื่ออายุน้อยจะไร้ทรัพย์ เมื่อเติบใหญ่จึงจะมั่งคั่งบริบูรณ์ หญิงชายผู้ใดเกิดวันจันทร์นั้น ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระอิศวรผู้เป็นใหญ่ทรงสร้างขึ้นมาจากนางฟ้าสิบห้าองค์ มีสีกายนวล วิมานสีแก้วมุกดา ทรงม้าเป็นพาหะ คนเกิดวันจันทร์จึงเป็นคนนุ่มนวลมีเสน่ห์ แต่ว่าอ่อนนอกแข็งใน มักมีแผลเป็นจากไฟ เวลาโมโห ปากกล้าไม่กลัวใคร มีมานะไม่คิดพึ่งใคร แต่ว่ามีน้ำใจโอบอ้อมอารี มีเพื่อนฝูงมาก มักพึ่งญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ อาจเป็นม่าย ทำมาหากินได้พอประมาณ ชะตาชีวิตต้องป่วยหนักสองครั้ง ทุกข์หนักสองครั้ง จะเอาตัวรอดมาจนตั้งตัวได้ และดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตลอดอายุขัย หญิงชายผู้ใดเกิดในวันอังคารนั้น ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระอิศวรผู้เป็นใหญ่ทรงสร้างขึ้นมาจากกระบือแปดตัว มีกายสีแก้วเพทาย วิมานสีทับทิม ทรงกระบือเป็นพาหะ คนเกิดวันอังคารจึงมีลักษณะนิสัยเหมือนกระบือ เป็นผู้มีกำลังกล้าแข็ง กล้าหาญ มุมานะ อารมณ์รุนแรงฉุนเฉียว ขยันขันแข็ง เป็นนักสู้ ความคิดอ่านว่องไว เป็นคนเจรจาอ่อนหวาน มีเล่ห์เหลี่ยม รู้จักการเข้าหาผู้ใหญ่ ญาติมักนำความทุกข์มาให้ ชะตาชีวิตต้องผ่านอุปสรรคถึงสี่ครั้ง แล้วจึงจะเป็นสุขจนถึงบั้นปลายแห่งชีวิต หญิงชายผู้ใดเกิดในวันพุธนั้น ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระอิศวรผู้เป็นใหญ่ทรงสร้างขึ้นมาจากช้างสิบเจ็ดตัว มีสีกายเป็นสีแก้วมรกต มีวิมานสีมณี ทรงช้างเป็นพาหะ คนเกิดวันพุธจึงเป็นผู้มีปัญญา เป็นพหูสูตร รู้มาก เป็นผู้มีวาจาดี ชอบทำอะไรได้หลายอย่าง ชอบท่องเที่ยวไปทั่วอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน มีญาติก็เหมือนไม่มี ถ้าออกบวชเป็นพระจะเป็นผู้มีชื่อเสียง ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็มักชอบเที่ยว เจ้าชู้มากรัก ชะตาชีวิตจะลำบากห้าครั้ง และมั่งมีสามครั้ง หญิงชายผู้ใดเกิดวันพฤหัสนั้น ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระอิศวรผู้เป็นใหญ่ทรงสร้างขึ้นมาจากฤาษีสิบเก้าตน คนเกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนใจใหญ่ รักเกียรติ มีศักดิ์ศรี มักเกิดที่หนึ่งไปเป็นใหญ่อีกที่หนึ่ง เป็นคนรู้จักใช้ชีวิต มีวิชา มีความรู้ เป็นคนมีหลักการ มีเหตุ มีผล เป็นที่พึ่งของหมู่ชนทั้งหลาย แต่ว่ามิตรมักให้โทษ ทำคุณคนไม่ขึ้น คู่ครองคนแรกต้องแยกทางหรืออาจตายจากกัน ในชีวิตจะผ่านความทุกข์ยากหลายหน ชะตาชีวิตช่วงวัยต้นกับวัยตอนปลายจะมั่งมีและพรั่งพร้อมด้วยความสุข หญิงชายผู้ใดเกิดในวันศุกร์นั้น ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระอิศวรผู้เป็นใหญ่ทรงสร้างขึ้นมาจากโคยี่สิบเอ็ดตัว มีสีกายประภัสสร วิมานสีทอง ทรงโคอุสุภราชเป็นพาหะ คนเกิดวันศุกร์จึงเป็นคนมีความเพียร มีสัจจะวาจา เป็นคนรักษาคำพูด ขยันหาทรัพย์ รักษาทรัพย์ ขี้บ่นได้ทุกเรื่อง ตอนเด็กลำบาก อาจกำพร้าพ่อ ชะตาชีวิตต้องลำบากถึงสองครั้ง แล้วจึงได้ดี และดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตลอดอายุขัย หญิงชายผู้ใดเกิดในวันเสาร์นั้น ตำราโหราศาสตร์ไทยกล่าวไว้ว่า พระอิศวรผู้เป็นใหญ่ทรงสร้างขึ้นมาจากเสือสิบตัว มีกายสีดำ วิมานสีมรกต ทรงเสือเป็นพาหะ คนเกิดวันเสาร์จึงมีลักษณะนิสัยเหมือนเสือ คือดุเดือด เป็นคนหน้าใหญ่ ใจนักเลง ขี้โมโห โกรธแรง เวลาโมโหมักขาดสติ ค่อนข้างโลภ อยากได้อยากมี ชอบเจรจาแตกหัก ไม่กลัวการทะเลาะวิวาท ร่ำรวยเงินทองทรัพย์สมบัติ มีบริวารเยอะ เป็นคนกว้างขวาง มีเพื่อนมาก เป็นคนเจ้าชู้ พี่น้องไม่ค่อยถูกกัน ชะตาชีวิตมีสุขมีทุกข์สลับกันไป และจะได้ดีในบั้นปลายชีวิต ขอขอบคุณเนื้อหาและภาพประกอบจากหนังสือ ตำราพรหมชาติฉบับสมบูรณ์ โดยห้องโหรศรีมหาโพธิ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สำนักพิมพ์อำนวยสาร ถ้าชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ